แต่ถ้าตายล่ะ ถ้าตายแบบปรมังทุกขังไม่ต้องทนอะไร แต่ถ้าตายแบบมีกิเลสทนยากอีกอืมอยู่ก็ทนยากตายก็ทนยาก เนี่ยแต่ผู้ที่สิ้นอาสวะอยู่ก็ สบายตายก็สบาย เรียนจบแล้วไง แต่ผู้ที่เรียนไม่จบก็ต่อไปต่อไปก่อภพก่อชาติอีกหุยยุ่งเหยิงวุ่นวายไม่มีวันที่จะจบที่จะสิ้นนี่ เนี่ย งั้นการตาย ผู้มีกิเลสกับการตายแบบผู้สิ้นกิเลสจึงต่างกันราวฟ้ากับดิน ใครอ่ะจะตายแบบผู้สิ้นกิเลส ก็พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวก แต่พวกเรานี่อุ้ยตายแบบผู้ที่มีกิเลส เปรตผีมันถึงในใจไม่ยอมมาออกสักทีก็อย่างนี้ นี่ผู้ที่ ไม่ยอม ฆ่าเปรตฆ่าผีในใจ คือยอมมอบกายถวายชีวิตให้กับมันให้กับพวกเปรตพวกผีความโลภโกรธหลงไม่ยอมมอบกายถวายชีวิตกับพุทธะคือผู้รู้โดดเด่น แห่งการฆ่าเปรตผีในใจมันไม่โดดเด่นตรงนั้น โอ้ก็ยากอีกนะนี่ นี่ไม่เยี่ยมลูกศิษย์ก็ ก็ล่วงไปล่วงไปก็ทำให้มีปัญญานะ ต่อไปเราละอืมเนี่ย ต่อไปเราละ ไหวไหมนี่เอาการเวลาสั้นเหลือเกิน ชีวิตสั้นเหลือเกิน ก็ไม่ทราบว่าวันไหนมันจะลุกเดินเหินไม่ได้ วันไหนความเจ็บไข้ได้ป่วย วิบากกรรมที่ต้องลุกเดินเหินไม่ได้เข้ามาถึง ต้องเสียแข้งเสียแขนเสียขาพิกลพิการก็ไม่ทราบว่าวันไหน ยอมรับสภาพ รับได้ไหม รับได้หรือรับไม่ได้ก็ต้องสู้ต้องยอมรับ เพราะมันหากเป็นของมันอยู่งั้นเกิดอีกก็เป็นอีก เนี่ย ถ้ากาย มันมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ใจมันก็เป็นเปรตเป็นผี มากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้าใจแต่ถ้ากาย มันเกิดสุขภาพไม่ดีเกิดขึ้น มันก็พอที่จะเบื่อหน่ายได้ เอาก็อีกในหนึ่งก็ถ้าจะพูดถึงว่า ถ้ามันถึงแล้วนี่ คือถึงด้วยภาคปฏิบัติ ร่างกาย จะมีความรู้สึกนึกคิดที่ดี สุขภาพร่างกายดีก็ตาม จิตหากเบื่อหน่ายของมัน มันเบื่อหน่ายภายในของมัน มันไม่ได้สนใจภายนอกนะ มันเบื่อหน่ายภายในมันก็ค่อยหดตัวหดตัวหดตัวเข้าไป เนี่ยมันไม่เหมือนการที่ว่าใจมันไม่เบื่อหน่ายแต่ว่าขันมันใช้งานไม่ได้ก็แทบจะไม่ได้ แต่ใจมันก็เสือกกระสนดิ้นรนอุ๊ยอันนี้ทุกที่สุดลำบากที่สุด แสวงหายูกยาต่างๆมายุ่งเหยิง ให้กายมันกระฉับกระเฉง อยู่อย่างเก่าของมันแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ วกเข้ามาถ้าเข้าใจเรื่องกาย ภพชาติมันก็จบ ถ้าไม่เข้าใจเรื่องกายภพชาติไม่จบ เข้าใจเรื่องกายทิ้งกาย ภพชาติจึงจะจบได้ อย่างนั้นมันก็ไม่จบอยู่งี้ ทุกที่สุดนะ ทุกในการเวียนว่ายตายเกิดทุกทรมานต่อไป เนี่ยนี่ก็เหมือนที่วันที่ห้า มีนาคมที่จะถึงวันเสาร์ห้า นี่วันครบไอ้วันเฉลิมฉลอง เจดีย์องค์หลวงตานี่ นี่พูดถึงการตายแบบปรมังทุกขัง ตายไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ตายชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายไม่มีการมาเวียนว่ายตายเกิดทุกทรมานอีก เห็นไหมล่ะ คุณงามความดีที่สร้าง ถ้าจะพูดถึงก็เทือนไปในการภพรูปภพและรูปภพ นี่คุณงามความดีนี่ ก็เทือนไปหมดทั้งการภพรูปภพและรูปภพ แม้การภพนี่มนุษย์เรานี่ ที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย โหถ้าจะพูดถึงนะ แท้จองสรรเสริญสาธุการกับคุณงามความดีขององค์หลวงตาบัว ที่สุดแห่งมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ที่สุดแห่งการสร้างคุณงามความดีที่สุดโต่ง ที่สุดแห่งจิตอรหันต์ ทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพก็เทือนเลื่อนด้านหมด นี่คุณงามความดีที่สร้าง สิ้นโลกเหลือธรรม หากร่างกายจะแตกสลายตายไปตามกาลเวลาแต่คุณงามความดีหากอยู่อย่างนี้อย่างนี้ต่อไปต่อไป นี่ แต่ถ้าความชั่วล่ะไม่มีใครที่จะถามถึง ไม่มีใครที่จะไปสนใจกับความชั่ว ตายแล้วก็ดี มันตกนรกหมกไหมอย่าให้มันได้มาผุดมาเกิด มีแต่คนสาปแช่ง แต่ถ้าสร้างคุณงามความดี มีแต่คนแท้ซองสรรเสริญสาธุการ นั่นแหละโหนี่จะมีพระรูปใดในสมัยปัจจุบัน จะเหมือนพ่อแม่ขู่องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดได้นี่แหละ ไม่มี ไม่ตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกนู่นอีกพุทธันดรหนึ่ง จึงจะมีประดับประดาไว้แต่ละพุทธันดรแต่ละพุทธันดร ไอ้พวกเราไม่ยอมทำใช่ไหมล่ะเห็นก็โอ้ ท่านก็สร้างบารมีมามากเราบารมีน้อยก็อยู่ตามเรานี่แหละนั่นความคิดที่ผิด ทำไมจึงไม่ระลึกบ้างว่า มหาคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์ท่าน ครอบไปหมด ความเมตตาขององค์ท่านครอบไปหมด เพื่อต้องการที่จะให้ทำให้วินัยให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองทั้งกามภพรูปภพและรูปภพ ยอมสละ ทุกสิ่งอย่าง ยอมให้เขาด่า ยอมให้เขา ชนิดที่บอกว่าหาวิธีการฆ่าทำลายองค์ท่านท่านก็ยอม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  เพราะต้องการให้คุณงามความดีต้องการประกาศถึงคุณงามความดีอันยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนา เนี่ยขนาดนี้นะ ที่พวกเรานี่ แค่นี้ มันไม่ทำกันเฉยๆถ้ามันคิดที่จะทำมันไม่เป็นอย่างนี้ มันย่อมที่จะมีดีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง สว่างไสว เป็นที่ยกย่องสรรเสริญทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพ มันไม่ยอมทำเหมือนพระเทวทัต ไม่ยอมทำ พอใจที่จะสร้างความชั่ว ก็ทั้งที่รู้ก็ทั้งที่เห็นอยู่ อะไรเป็นตัว บงการ ใจตัวนั้นต่างหาก หลงใจ หลงเปรตหลงผีที่สิงในใจมันก็เป็นอย่างนี้ ขาดสติขาดปัญญา หากมันรู้แต่ก็ไม่ยอมละ อยากจะทำอีกไปทำอย่างนี้ ไปมาก็เป็นยังไงนะเอามาพิจารณาดู ผลสุดท้ายก็ต้องจบลง เป็นเรื่องที่เศร้า ถูกประณามมา สองพันห้าร้อย กว่าปี ว่าเป็นคนชั่ว แล้วก็ต้องต่อไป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 จนหมดพุทธศาสนา ห้าพัน ปี ประณามพระเทวทัตต่อไปต่อไปต่อไปอยู่นี่นั่น แยกกันเลยนี่เอาคุณงามความดีของพุทธเจ้านี่ปั๊บ ต่างฝ่ายก็ยกย่องสรรเสริญตลอด ผู้ที่ทำลายพระพุทธเจ้า ผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าก็ตำหนิติเตียนสาปแช่งต่างๆนานา คนละอย่าง ที่พระเทวทัตมีมากไหม แทบจะบิณฑบาตไม่ได้ฉัน ผลสุดท้ายบิณฑบาตไม่ได้ไปขอข้าวกับลูกศิษย์พอที่จะได้อยู่ได้กิน เขาแสดงว่า ความชั่ว แสดงผลให้พวกเราเห็นระหว่างความชั่วกับความดีของพระพุทธเจ้าและพระเทวทัตที่แตกต่างกันราวฟ้ากับดิน ยังไงนะพวกเราจะสร้างความชั่วอยู่อีกหรือ อันนี้ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะพูดให้ฟัง พูดให้ฟังถึงคุณงามความดีเนี่ย กี่ปีกี่ปี มนุษย์เทวดาตลอดพรหมโลกยกย่องสรรเสริญ ไม่มีคำว่าเสื่อมไปเสื่อมไป จนมนุษย์ไม่รับรู้เรื่อง บุญกุศลมีแต่บาปอกุศลเข้าครอบครองนครใจ นั่นแหละจึงตัดขาดจากใจ โดยที่พญามารเข้าครอบครองนครใจ แต่ผู้ที่ เคารพพระพุทธเจ้าทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพย่อมมีอยู่ แต่ประตูมิติปิด ไม่เผยออกมา โสดาก็มี สกิทาคาก็มีอนาคาก็มีอรหันต์ก็มี ถ้าจะพูดถึงเนี่ยคือมีตามสมมุติ ว่านี่คืออรหันต์ นี่คือพระอนาคานี่คือพระสกิทาคานี่คือโสดา คือมีตามสมมุตินั้นๆแต่ถูกปิดไง นี่ ไม่มีใครนำหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาคือปฏิบัติถูกปิดประตู ไม่มีใครรู้ไม่มีใครทราบแต่โสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ก็ต้องอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นอีกปั๊บเปิดประตูนี้ออกมา นี่สอนแล้วตอนนี้โสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ อย่างนั้นสุทธวาสห้าชั้นก็อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ไป ที่จะพูดถึง เทวดา จนตลอดพรหมโลก ว่าพรหมก็จะเช่นเดียวกัน ก็เหมือนพระคาพรหม อายุเท่าไหร่ล่ะอ้าวกี่กัปล่ะ ก็ต้องอยู่อย่างนั้นอ้าว สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่ ไอ้ห้าพันปีนี้หมดสิ้น มนุษย์แต่เทวดาไม่หมดนี่ อย่างนั้นการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ พวกเทวดาจะทำเสียงฆ้องเสียงระฆังเสียงสังดังกระเทือนเลื่อนลั่นและประกาศว่าเท่านั้นเท่านี้ปีพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้น ก็แสดงว่า ความดียังอยู่ในโลกนั้นนั้นแต่ถูกปิดกั้นในโลกของมนุษย์ ที่เป็นของหยาบแค่นั้นเอง ถ้าบอกว่าตัวนี้ขาดไปเทวดาจะรู้ได้ยังไงว่าพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ เพราะฉะนั้นเท่านี้ปี เนี่ยก็แสดงว่าโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์อยู่อย่างนั้น ในโลกนั้นนั้นที่เป็นโลกสมมุติที่รู้กันได้ แต่ไม่เปิดออกมา เพราะกาลเวลานั้น เป็นกาลเวลาที่ยาวนานกว่าโลกมนุษย์ มนุษย์ร้อยปี เท่ากับวันหนึ่ง ก็แสดงว่าโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ก็จะต้องยังอยู่เมื่อเลยห้าพันปีไป คืออยู่ด้วยสมมุตินะ สมมุติตัวนั้น เพราะสุทธวาสห้าชั้นยังอยู่ เวลาที่หมุนไปตามฌานของสุทธวาสก็จะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล ในช่วงนั้นนั้น ไม่มีใครทราบไม่มีใครรู้ รู้เฉพาะ พวกพรหมที่อยู่ในสุทธวาสห้าชั้น ก็แสดงว่ายังอยู่ต่อไปต่อไป แต่ปิดประตูมิติทั้งหมดไม่เปิดเผยออกมา จนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นปั๊บ เนี่ย เปิดประตูออกมานั่นเห็นกันแล้ว พูดถึงโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์แล้วเทศเรื่องนี้แล้ว เทวดาก็แซ่ตองสรรเสริญสาธุการ ธรรมจักรกับวัตนสูตร ทรงมรรคทรงผลต่อไปอีกทรงมรรคทรงผลต่อไปอีก เนี่ย ก็แสดงว่าโสดาสกิทาคาอนาคาและอรหันต์จะต้องอยู่อย่างนั้นแต่ถูกปิดตายไว้ เพราะมีพระอนาคาอยู่สุทธวาสห้าชั้น ย่อมที่จะหมุนไปตามกาลเวลานั้น และเข้าสู่นิพพานเข้าสู่นิพพาน อ้าวตอนนั้นทำไมจึงไม่มาสอนโลกมนุษย์ล่ะอ้าวไม่ใช่วิสัย เป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ผู้ที่อยู่ในโลกนั้นย่อมที่จะเข้าใจว่า หยุดแล้วห้าพันปีก็ห้าพันปียุติ กลุ่มโสดาสกิทาคาอนาคาไม่มายุ่งกับมนุษย์อีก ถูกปิดในโลกุตตระนั้นนั้น ยกเว้นเทวดาธรรมดา ที่สร้างบารมีอยู่ แต่ถ้าโสดาย่อมที่อยู่ในกรอบนั้นนั้น จนพระพุทธเจ้าบัดขึ้นปั๊บอีกนั่นแหละค่อยเผยออกมาใหม่ เนี่ยจนสามารถทรงมรรคทรงผลอีกอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไป เราไม่ทราบเราไม่เห็นแต่พระพุทธเจ้าพระองค์ทราบพระองค์เห็นอยู่ตลอดรู้อยู่ตลอดเพราะเป็นธรรมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันธรรมะเป็นหนึ่งอันเดียวกันหมดเนี่ยไอ้พวกเรามันก็แค่นี้แหละ ทำไปพออยู่พอไปพอถูพอไถ เพราะความ สัตย์ความจริงไม่มี เนี่ยผู้ที่มีความสัตย์ความจริงจึงไปอยู่สุทธวาสห้าชั้นนั่นแหละ จะบอกว่าอ้าวขอพระพุทธเจ้า พระองค์ต่อไปแล้วเข้าสู่นิพพานไหมหรือจะเข้าสู่นิพพานในช่วงใดช่วงหนึ่ง เมื่อมันหมุนได้วงโคจร แห่งการพิจารณานั้นๆก็เข้าปั๊บก็เข้าปั๊บ เพราะตอนนี้ขึ้นไปแล้วเดินไปแล้วถอยไม่ได้ พระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าสอนแล้ว โลกของมนุษย์ถูกปิดหูปิดตาแต่โลกพวกเทวดาไม่ได้ถูกปิดหูปิดตานี่โสดาก็ยังต่อไปอีก สกิทาคาอนาคาก็ต่อไปอีกจนเข้าสู่ อรหัตผลปั๊บ ถอยนี่จะถอยทำไมล่ะ บ้าที่ที่จะถอยออกมามาเวียนว่ายตายเกิดอีก นี่ นี่เมื่อจิตมันเข้าสู่ระดับนั้นมันไม่สงสัยนะ นี่แหละผู้นั้นจึงสิ้นสงสัย การตายของผู้มีกิเลส จึงเป็นสิ่งที่น่า สลดหดหู่ที่สุด เพราะเขาต้องมารับกรรมต่อเนื่องก่อภพก่อชาติไม่มีวันที่จะจบสิ้น ผู้ที่ตายแบบสิ้นกิเลส น่า ยกย่องแต่ละเสริญ เป็นหนึ่งเป็นเอกเลิศประเสริฐที่สุด ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนี่มหัศจรรย์มากนะนี่พูดถึงตายการตายของผู้มีกิเลสและผู้สิ้นกิเลส พูดถึงผู้ที่ต่อแห่งโสดาสกิทาคาอนาคา ไม่มีคำว่าถอยคืน พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นไม่อุบัติขึ้นในช่วงนั้นต่อไปแล้ว ถึงกาลเวลาเมื่อไหร่ก็เข้าปั๊บเข้าปั๊บ ผู้นั้นจะรู้เมื่อทำจิตภาวนา เมื่อจิต มันเข้าสู่จุดนั้นแล้วมันไม่ยอมออก มันก็ไปเรื่อยๆของมันหมุนไปเรื่อยๆตาม การละได้ มันก็ละตัวนี้ได้มันก็หมุนไปตัวนั้นมันก็ละตัวนั้นไปเรื่อยก็ละที่สุดหมดที่จะละก็เข้าสู่มหาปรินิพพานจะไปคอยใครก็รู้แล้วนี่พระพุทธเจ้าบอกทางแล้วนี่ นั่นก็บอกว่าสิ้นพุทธันดรใช่สิ้นในโลกมนุษย์ โลกเทวดาที่เป็นพระอนาคานี่ยังต่อไปอยู่ เฮ้ยจะเถียง นะ ถ้าไปเถียงกันมันก็ไม่ไม่มีวันที่จบสิ้นก็เพราะว่าตำรามันเถียงกัน แต่ภาคปฏิบัติเถียงกันไม่ได้ เพราะมันไปแล้วจะถอยมาทำไมไม่มีใครบ้าขนาดนั้นหรอก เออจ่ออยู่นี่ที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพานเดี๋ยวนี้จิตมันจ่ออยู่จิตมันจ่ออยู่แล้วจะบอกว่าจะพึ่งไปจะพึ่งไปกลับมาก่อนกลับมาเป็นมันปุถุชนก่อนบ้าที่ ไม่มีใครบ้าขนาดนั้นหรอก มันต้องปฏิบัติให้มันถึงจุดนั้นจะรู้ ในขณะนั้นเดี๋ยวนั้นโสสุดโสเป็นโสตายแล้ว เนี่ยที่หลวงปู่มั่นนี่จึงเทศแบบเพชรร้อนแย่งมันในช่องแคบแย่งมันในช่องแคบ แย่งใจกับมัน ถ้าแย่งใจไม่ได้มารก็เอาไปครอบครอง แย่งใจแย่งใจคือแย่งกับมารเอ้าใครจะแน่ ขณะนั้นเดี๋ยวนั้นแล้วจะไปบอกว่าเอ้าพระนาคาถอยมาก่อนมาเป็นพระโสดาก่อนบ้าดิ เนี่ย โอ้มันเข้มข้นในขณะนั้น ต้องปฏิบัติให้มันถึงจุดนั้นไม่มีสามแดนโลกธาตุทั้งกามภพรูปภพและอรูปภพจะมายื้อมาฉุด ให้ถอยคืนมาเป็นไม่มีเป็นไม่มี นี่คือจิตถึงระดับนั้นนะ มันไม่มีความโกรธเข้าไปยุ่งไม่มีความโลภหลงทิฏฐิมานะใดๆเข้าไปยุ่ง อลังการงานสร้างที่จะโค่นกามภพรูปภพและรูปภพ นั่นขนาดนั้นแล้วจะไปบอกว่ากลับมาก่อนกลับมาก่อนไม่มีทางนะ นี่ผู้ที่ปฏิบัติถึงย่อมที่จะเข้าใจจุดนั้น ถ้าปฏิบัติไม่ถึง มันก็ไม่มีอะไรที่จะมาเทศสู่กันฟัง จะมีแต่ตำราไอ้ตำรามันไม่เข้มข้นนี่ นี่แต่ภาคปฏิบัติมันเข้มข้น โสสุโสเป็นโสตายนี่โหมันเข้มข้น ผาดโผน ไม่ผาดโผนไม่ได้ ทำไมผาดโผน สู้พญามารไม่ได้ เพราะพญามารผาดโผนกว่าพวกเรา ฤทธิ์เดชมากกว่าเราครอบครองนครใจตัวนี้ก่อภพก่อชาติมาไม่รู้กี่กับกี่กันกี่อสงไขยกี่มหากัป กี่พุทธันดรมันครอบครองนครใจนี้ นั่นมันโหดกว่าพวกเรา มันยิ่งใหญ่กว่าพวกเรา เราไม่รู้นี่ เป็นท่าของมันต่อไปเป็นท่าของมันต่อไปนี่แค่นั้น เออปฏิบัติพอหลอกกินขนมข้าวต้มเอ้าจัดงานปฏิบัติธรรมไปเอ้าพอได้กินขนมข้าวต้มไปเอ้า มีแค่นั้น ไม่เพียรพยายามเพื่อละกิเลสนี่ มันจะได้อะไร ก็ตายแบบผู้มีกิเลส เธอเพียรพยายามอยู่มันก็ตายแบบผู้ที่สิ้นกิเลส ตายต่างกันนะอีกหนึ่ง ขันธ์ห้า ถูกทำลาย ไม่เหลือเชื้อ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณดับทั้งหมดถูกทำลาย เหลือไว้แต่จิตโดดเด่น บริสุทธิ์เรียกว่าจิตอรหันต์ อีกหนึ่งยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่อยากตาย ดิ้นรนขวัญขวายกวัดแกว่ง หาทางที่จะให้ร่างกายเน่าๆมันอยู่ต่อไปมันอยู่ต่อไป ร้อยปีหรือหลายร้อยปีก็ไม่อยากตายแก่เสียจนเดินไม่ไหวก็ไม่อยากตาย อยากจะให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ อยากจะเป็นหนุ่มอยากจะเป็นสาวอยู่อย่างนี้ต่อไปต่อไปนั่นแหละตายด้วยความยึดมั่นถือมั่นในรูปในเวทนาในสัญญาสังขารวิญญาณ พวกนี้ต่อภพต่อชาติไม่มีวันที่จบสิ้น พอร่างกายนี้แตกสลายมันก็ไปเอาร่างใหม่แล้วเอารูปใหม่แล้วอาจจะเป็นรูปทิพย์ อาจจะเป็นรูปหยาบ รูปหยาบ และอาจจะเป็นสัตว์เดรัจฉานที่เป็นของหยาบ หรืออาจจะไปได้รูปทิพย์ในนรก นั่นทิพย์ในทุกขติ ถ้าเป็นทิพย์ในสุคติเออพอคุยกันได้ จะไปในทิพย์ในทุกขติตัวนั้นที่ เออถ้าทิพย์ในสุคติ โหอันนี้สบายแต่ก็ต้องทุกข์ใน ทุกขติอีกเท่าเขา แล้วก็ทิพย์ในทุกขติอีกเท่าเขา พอหมดบุญในสุคติแล้วที่เป็นทิพย์หมดบุญแล้วก็ลงในทุกขติที่เป็นทิพย์อีก นั่นเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายอ้าว ออกจากนั้นมาปุ๊บ ก็เป็นของหยาบ กายหยาบเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นมนุษย์ พิกลพิการหูหนวกตาบอดแขนขาดขาขาด หาความสุขไม่มี นี่เป็นอย่างนั้น แต่ผู้ที่เพียรพยายามเพื่อละมันก็ค่อยละไปเรื่อยๆค่อยละรูปค่อยละเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่หยาบๆมันละเอียดไปเรื่อยละเอียดไปเรื่อยนี่ที่บอกว่ามันจะไปตามทางเดินที่เรียกว่ามรรค ไม่อยู่ถ้ามันมีความสัตย์ความจริง มีความตั้งใจมั่นที่จะทำลาย พวกเปรตพวกผีในใจให้จบไม่สิ้นไปได้ แต่พวกเรามันไม่ยอมนี่แค่นี้แหละ เกิดอีกนะทุกข์อีก หาความสุขไม่ได้ ไปเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาที่ ป่วยก็มีธรรม ไปดูลูกศิษย์ลูกหาที่ตายก็มีธรรม ต่อไปต้องเป็นเรา ไม่ใช่คนอื่น แต่ เราจะตายแบบสิ้นกิเลสหรือตายแบบผู้มีกิเลสแค่นั้น ถ้ามีความเชื่อความเลื่อมใสเรื่องบุญเรื่องบาปเชื่อในพระพุทธเจ้าเคารพจริงๆย่อมที่จะตะเกียกตะกายขวัญขวายตายแบบผู้สิ้นกิเลส แต่ถ้าไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสแบบสุดโต่งก็อยู่ไปทำไปเรื่อยๆเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อยู่ไป ถ้าเชื่อแน่วลงในใจจริงๆไม่มีคำว่าผิดธรรมผิดวินัยไม่มีคำว่าจะก่อภพก่อชาติแน่นอนไม่สงสัย ยกเว้นเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ย่อมที่จะก่อภพก่อชาติ เดี๋ยวก็ทำโน่นเดี๋ยวก็ทำนี่ เดี๋ยวก็เอาโน่นเดี๋ยวก็เอานี่นั่นแหละ คือเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง คำว่าเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง คือเชื่ออยู่ แต่ไม่ยอมละความโกรธ ให้ฉันโกรธก่อนให้ฉันฆ่ามันก่อน เรื่องอื่นค่อยคุยกันเนี่ย นี่คือเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เชื่อแบบไม่สุดโต่งไง คือเชื่อไม่มีการฝังลึกด้วยความศรัทธา ผู้นี้เชื่อแบบไหนแบบพระเทวทัต กลุ่มนี้ยังเป็นลูกศิษย์ของพระเทวทัตยังอยู่ในโลกียะ ไม่สามารถที่จะเข้าสู่สุคติที่เป็นทิพย์ได้ เทพ พรหมไม่สามารถไปได้ เพราะความโกรธยังอยู่มันจะไปได้ยังไง ถ้าความโกรธมันทำลายแล้วนะขณะนั้นเดี๋ยวนั้นมันก็ไปได้ที่ เพราะจะไปพรหมโลกได้ มันก็ต้องอยู่ในฌานในญาณ นั่นฌานญาณนั้นไม่ได้มีความโกรธนี่ แล้วใครบอกว่าเข้าฌานเข้าญาณอยู่มีความโกรธยกเว้นออกมาจากฌานจากญาณแล้วเท่านั้น เพราะฌานญาณนั้นดับความโกรธ เสวยเดี๋ยวเสวยสุขในฌานในญาณนั้นนั้นจึงเข้าสู่พรหมโลก เบื่อหน่ายในการเสวยตัวนี้ที่เป็นรูปเป็นร่างวางภาระ เอาอากาศเป็นอารมณ์บ้างเอาจุดรู้จุดใดจุดหนึ่งแห่งวิญญาณเป็นอารมณ์บ้างเข้าสู่อรูปภพ นั่นแหละจึงดับความโกรธ โลก ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่หลงดับไม่ได้ หลงในจุดต่อมอยู่นี่ ยังเวียนว่ายตายเกิด แต่ก็ยังดีไงที่พูดถึงว่า ตายคาความโกรธก็ต้องไปจมในนรกหรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ยอม ฉันจะยอมละว่าฉันโกรธมันฉันเกลียดมัน นี่แหละที่บอกว่าศรัทธา แบบปุยนุ่น ศรัทธาแบบกึ่งกึ่งกลางกลาง พอได้ตัดสินปัญหา ออกจากทางโลก พอได้มาบิณฑบาตหาอยู่หากินไปวันๆโดยที่ความเชื่อความเลื่อมใส ไม่ถึงจุดสุดแห่ง ขั้วหัวใจ นั่นก็ย่อมที่เป็นอย่างนั้น อันนี้เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเรื่องของใครเรื่องของมันแต่พูดให้ฟัง ด้วยเหตุด้วยผลนั้นนั้น เมื่อจิตที่มันจ้อง จอ อยู่ในใจตัวนั้นอยู่มันก็จะเห็นตัวเนี้ย ใจไม่กระเสือกกระสนดิ้นรนที่จะเอาภพเอาชาติมันก็รู้นี่ ใจที่ไม่กระเสือกกระสนดิ้นรนไม่เอาภพเอาชาติมันก็รู้นี่ พอสติรู้หมดนี่ มันจะผีบ้าที่จะขาดสติ